เฮ้ยหลบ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 เขาจะทำงานไว้ไปไปไป ไปไป
โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะ เป็นบ้าเปล่าเนี่ย
มองอะไรวะฮะ นี่ ฮู้ ไปเว้ยไปเว้ยหลบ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 อะไรวะ
ไอโอ๊ตอะไรของมึงวะเนี่ย ฮะพ่อแม่งไม่สั่งสอนหรือไง
นี่
ไอโอ๊ต
เฮ้ย เฮ้ย ว้ายแหม ฉันก็นึกว่าใครแท้ก็เจ๊ซินนี่เองอ่ะอืม
จ่ายค่าแผงมาสามวันเนี่ยที่ติดไว้ถ้าไม่จ่ายนะก็ไม่ต้องขาย
อ๋อ เจซินวันนี้ฉันยังไม่ได้ขายเลยเนี่ยฉันไม่มีเงินจริงๆนะเจซินนะ
ไม่มีเงินเหรอ
อืม
มึงจะไม่จ่ายใช่ไหมกูไม่เชื่อไหนมาดูดิเอามาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีจริงนะเจ๊ ฉันไม่
แกะเลย
อ๋อ
เยพร เยพร
แม่ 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 เอา
แกมาก็ดีละโอ๊ตแกพอมีเงินไหมจ่ายเงินค่าสวยให้เจหน้าเลือดนี่หน่อยเถอะลูก
แม่นี่แม่แกล้งผมเหรอ
เออนะ จ่ายไปก่อน
จ่ายมา
ได้ เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยเก้าสิบสามวัน จ่ายมาเดี๋ยวนี้เร็ว
แล้วเจ๊ก็ออกไปจากแผงผมได้ละ
ก็แค่เนี้ย เงินก็มีนี่แต่เสือกเบี้ยวไม่ยอมจ่าย ไอ้พวกกระจอกเอ้ย ทุย ไปแผงไหน ต่อ
เงินมันหายไปไหนหมดแม่ เงินมันหายไปไหนหมด แม่เอาเงินไปทำอะไร เงินมันหายไปไหนหมด
เออแม่แม่
แม่ตอบผมมาดิ ว่าแม่เอาไปทำอะไรหมดแม่
เลย มึงตั้งสติเลยนี่แม่มึงด้วย
อ๋อ ผมรู้แล้ว ว่าเงินมันหายไปไหนหมด แม่เอาไปเล่นการพนันจนหมดใช่ไหมอะ ตอบมาสิ แม่ตอบผมมาดิ แม่ตอบผมมาดิ
อ๋อใช่ คนเล่นการพนันอ่ะมันก็ต้องมีเสียกันบ้างสิวะ เหมือนมึงหรอก หัวขี้เลื่อย ไม่ใช่หัวนักลงทุน สมัยเรียนมันก็เรียนได้ที่โลเวลาทำงานมันก็ลอยถ้อย โถ่เอ้ยอีกกระจอก
กระจอก กระจอกเหรอ ผมไม่ต้องเก่งขนาดไหนวะ หนังสือหนังหาผมก็ไม่เคยเรียน เพราะใคร ก็เพราะว่าแม่ทั้งนั้นแหละ ที่โตมาไม่มีพ่อ เพราะใคร ก็เพราะว่าแม่ทั้งหมดอะ
เฮ้ย บ่นอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญเบื่อเฮ้ย
แม่ แม่ แม่จะไปไหน
มึงเอาเงินกูมานะไอ้ลูกกตัญญู
แม่จะไปเล่นการพนันอีกแล้วใช่ไหม
มึงมายุ่งอะไรกับกูให้หยุด
ไม่เอานะแม่แม่ แม่
เอ้ย
แม่ แม่เห็นไหมว่าผมยังต้องดูแลลูกอยู่เลยอะ แล้วผมยังต้องจ่ายหนี้สินให้แม่อีกเหรอ ผมเหนื่อยนะแม่
แล้วใครใช้ให้มึงไปไข่เลี่ยราด หลานก็ไม่ใช่หลานกูหน้าแม่มันกูก็ไม่เคยเห็นพ่อไว้ เฮ้ย